สวัสดีตอนเช้าที่ประเทศอังกฤษค่ะ สวัสดีมนุษย์แม่มาดูวิธีเข้าคอปกชุดนอนตัวนี้กันจ้ะแม่ ก่อนอื่นนะจ๊ะ ขีบคอชิ้นหลังมาก่อนเนาะ เอาไหล่ชนไหล่แล้วก็ขีบชิ้นหลังไว้ ทีนี้นำคอปกมาขีบเหมือนกันนะแม่นะ คอปกเราต้องมีเส้นกุ้นนะจ๊ะ ดาตัดมา1 นิ้วครึ่งนะคะ ตัวนี้ตัดใหญ่ไปเลย <laughs> พอเราขีบคอปกเสร็จทีนี้เราจะ จับที่เราขีบเมื่อกี้ คอปกอะมาวางใส่ตัวชิ้นหลังของ ตัวเสื้อนะจ๊ะ เย็บล็อกไปก่อนดาจะทำแบบนี้นะทุกคน บางคนเขาก็ทำจากคอมาหางเนาะ แต่ดาก็จะไล่จากกลางลงมาหางนะจ๊ะ อะไรที่เหลือก็ช่างมันแม่ เพราะว่าแพทเทิร์นเราทำมาแล้วเนาะ ทีนี้เราก็จะมาพับ เพราะเห็นไหมคะ เห็นไหมโอเค เห็นแล้วเนาะ คอปกสุดอยู่แค่ไหนก็หยุดแค่นั้นนะแม่นะ ทีนี้เราก็มาพับสาบขึ้นไปข้างบน แล้วก็เราก็เย็บล็อกเขาได้เลยค่ะ ก็เป็นการเสร็จสิ้น อย่างเงี้ย จากสาบถึงคอปกดาจะห่างอยู่ประมาณนิ้วหนึ่งถึงนิ้วครึ่งนะคะ หลักๆของดาเลยนะ เห็นไหมมันจะมีความห่างกันอยู่ ทีนี้อีกฝั่งหนึ่งทำเหมือนกันจ้า แต่ถ้าใครแบบว่ากลัวแบบไม่เท่ากันเราก็ขีบไว้ก่อนก็ได้นะแม่นะ แต่อย่างดารู้แล้วไงว่าดามาร์กไว้แล้วเนาะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ เห็นไหมเช็คก่อนนิดนึงว่าเราได้เย็บกินอะไรเขาไหมไม่เย็บไม่กิน ทีนี้เราก็มาเย็บเก็บสาบหน้าได้เลยจ้ะ ทำเหมือนเดิมนะแม่นะ จับเขาให้เสมอกันแล้วเราก็เย็บปิดเขาได้เลย ก็เป็นการเสร็จนะคะ ทีนี้เราจะมาต่อด้วยเส้นกุ้นนะแม่นะ เส้นกุ้นเราจะไม่ใส่ลึกนะคะ เราจะใส่ออกจากสาบคอมา1 นิ้วนะแม่นะ แล้วก็เย็บเป็นเส้นตรงเลยค่ะ ที่จริงไม่จำเป็นต้องใส่เส้นกุนก็ได้นะ ถ้าใครแบบตัดใส่เองดาก็ว่าใช้จักรโพ้งกันลุยแล้วก็จบแม่ <laughs> แต่ดาก็ทำให้ดูแหละทำให้ดูแบบเป็นมืออาชีพนิดนึงเนาะ เสร็จเรียบร้อย ทีนี้เราก็กลับเขาออกมา ทีนี้เราก็มาเย็บลบทับได้เลย ลบทับเส้นกุนนะแม่นะ ดึงให้ตึงมือ ดึงผ้าข้างล่างให้ตึงมือนะคะ เพื่อให้แน่ใจว่าเราจะไม่เย็บกินผ้าชิ้นล่างนะจ๊ะ เริ่มจากคอปกมาเลยจ้ะ เริ่มจากคอปกเลย ตรงนั้นแหละ ตรงนั้นแหละ ทีนี้ดึงให้ตึงมือแม่ ดึงให้ตึงมือทั้งชิ้นบนและชิ้นล่าง ปัดผ้าไปด้านหน้าเพื่อให้แน่ใจว่าเราจะไม่เย็บผ้าเขาด้านล่างเนาะ พยายามปัดอะไรที่เหลือเราก็ดันเข้าไปข้างในอย่างนี้ ก็เป็นการเสร็จสิ้นนะแม่วิดีโอนี้หวังว่าจะมีประโยชน์นะจ๊ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ดาด้วยนะคะ เจอกันวิดีโอหน้านะแม่นะ เป็นไงแม่ดูดีเนาะ